สวัสดีครับ
ดีครับเซียนขี่กระตือด
สวัสดีครับ มาว่า
บ่ได้นก
มาว่าเสี้ยนเลาะครับ
เออ
เลาะอย่างเดียว นี่ สองเสีย คู่ขาเพิ่น
วางบ่ได้หรอก
ว่างบ่ได้เลาะอย่างเดียว เออ ให้พากันได้ยักตัวเรา
บ่ทันได้
มื้อนี้ยังบ่หมานเลยมื้อนี้
ท่านไปมาหันอยู่
มีแต่นกเหนียวเหนียวๆโอ้ยคัก
พากันมานอนเว้นหรือพากัน
กินข้าวกันเนาะ นั่ง หาแต่เบิ่งดากเขา
เบิ่งดากผู้ใดอีกละ
เออดากผู้เฒ่า
เอาบอกไปตัวหลาย ขึ้นไว้ใส่แน่นกนะ
โอ้ต้นคูณ
เออ
ลงต้นคูณ
ปุ่นครับ ปุ่นละโตขึ้นย้ายกันไว้อยู่
มาตามหมายเด็ด อ้าง
ตามหมายเด็ดอยู่เครื่องเครื่องปีเหล่าไม้นี่
อ้าง เออ
อ้างตลอดเพิ่นว่า
อ้างตลอด
อืมจะเห็นหัวมึงเด้วะ เป็นจังไดอ้างตลอด
หัวซิโปโปน่ะ
อืม
อ้างไปรอเลย
นี่ก็มาน้ำเพิ่นตัวหนึ่งครับกำลังมากำลังหอยไว้หั่น ต้นพร้าว มีนกมาแกมมาตอมบ่บ่
นี่ขนาดนกต่อตั้งบักหลายตัวพวกเนี่ยอ้อมมันไว้นะ
รอติดตามครับ
รัดมัน
สาม สหายสายเลาะ จักสิเลาะไปทางใดจังสิค่ำบัดนี้ ใกล้ค่ำแล้วล่ะเฮา อีกผลไม้ก็ค่ำละ
บ่ได้ไปเบิ่งบักเสียงใหญ่ที่เขาบอก ต้นนั่นน่ะ
โอ้ก็มาก็
มันอยู่พี่เด้
ก็มาก็ลวงมาเลยเนาะสิได้ไปเบิ่งตัวใด ส่งแม่บ้านเลย
เดี๋ยวเนี่ย เลาะไปพี่กลับไปเอาวนกลับไปหุ่น บักเสียงใหญ่
เสียงไงอยู่ไสอีกละ
เอาไปที่คอยบอกว่าได้ให้พันหนึ่ง
โอ้อยู่หม้องรถห้างนะ
อ่านั่นน่ะ
เขาเอาไปกินเหรอ
ยัง คอย
บ่
เลาะ
เอาตัวคอยเอาตัวแม่ไปกินแหละที
เห็น เพราะเมื่อเช้านี่ไปมันมีคู่หนึ่งมันบ่เข้ามันโค้งพอดี โค้งพักออก
ข้อย เคย
ไปแล้วไป
เคยไปต่อเพิ่นอยู่เด้เรา เห็นมันอยู่ตัวนั้นคารมพร้อม ดีพร้อม แต่ว่ามันบ่เหยียบ นกมันคนเล่นหลายไปจัก โอ้โห เอานกลงว่าซั่นไปไม้ใหม่ว่าซั่นลงก็ลงตัวไป
ไป
ไปง่ายไป ไปแล้วครับเทิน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 ไปแล้วพุ่น สองเท่าสายเลาะ ไป ยกไม้ยกมือยังใส่กัน ไปทางไหนหัวหน้า หาขี่รถเลาะนกบ่ขึ้นเอ้ย จัดแล้วครับ บัวแก้ว ดึงเอาจนได้ ที่แรก ที่เขาท่องเอกบ่เขา ตีสไลด์มาพี่ หาบัวแก้วพี่
ของป๋าจบนี่แหละ คนสองสามตัวเลย
ครับ
หาของป๋าจบอ่ะ
อืม เดี๋ยวไปเบิ่งตัวตนครับผม
หวังนี่ได้ยี่ดีเลย
ครับ นี่ นี่ไปใช้เคยรอด เจ็ด ลงมาเอาลงมา ลงมา
โอ้พะเนี่ยชันฮักหรือชันธรรมดา
ชานธรรมดา ชานหักอ้อยใส่บักขนุน โตตนมันโอ้คือดินแห้งแต่ว่า ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น
คุมไว้ คุมนกต่อ
คุ้ม นกต่อกัน เบิ่งครับ สู่กันอยู่นี่ชั่วโมงกว่าแล้ว เดี๋ยวก็ไล่ตีกันออกเดี๋ยวก็บินมาเดี๋ยวก็ไล่ตีกันออกเดี๋ยวก็บินมา นกต่ออยู่นี่ปลายใหม่ บ่ลงหานกต่อขึ้นอยู่แต่สายไฟสูง
เรื่องของลง
เจ้าของเราก็รุ่นนะ ถ้าเบิ่งมันสิมีหมานบ่นก จังใด ไปแล้วครับต่างคนต่างแยกย้ายกันแล้วครับ คลิปนี้ก็ คือสิ จบเพียงจำนี้ครับผม สวัสดีครับป๋า เออกลับบ้านเด้อ สวัสดีครับ เกิดมาแล้วต่างคนต่างเมื่อตัวบาท สามแต้มเดียวครับบัวแก้ว